ย่านหลายย่านเป็น ไอ้แม่
อื
มาแล้วมาแล้ว
ม
มา
เออลูกมันลงมาเหรอ อ้ายดูใหญ่ปานใดก็อ้าปาก ใหญ่ปานใดก็อ้าปากเออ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 มันยันตัวนู้นตัวผู้เว้นโอ้ยยังก็จิกลูกล่ะ
ย่านตัวนั้นเตะ อีลูกมันสิกินลูก
โอ้มันให้ลูกหนีจากเนาะ
เออ
แบบหากินเองได้แล้วเนาะเออบัดแม่ยังป้อนอยู่เนาะ เนอะ
ควร มันจอด
เออเออเออว่ะ
เขา
เออนั่นแม่ยังป้อนลูกอยู่ อืม แต่บัดพ่อบัดจิกลูก
เขาสิเตะมันเด้
อืม
เตะลูกนี่
แน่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  เออ มันจิกลูกมันมีจักตัวบัดเนี่ยลูกมันน่ะ
ตัวเดียวนะ
บ่ มันก็เลี้ยงลูกหน่อยเถอะวะ
ตายตัวนึง
อืมอืม อืม อืม นั่นเออปอดลูกเออ
อย่าเตะลูกนะ
อืม